เอกสารน้อย อนุมัติง่าย ไม่เช็คเครดิต ไม่มีคนค้ำ เอาไปใช้จ่ายหรือว่าปิดหนี้ทำได้ตามใจ ดอกเบี้ยถูกสุดอยู่ที่ ศูนย์จุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ ต่อเดือน วงเงินเนี่ยอนุมัติสูงสุดถึง ห้า ล้านบาท เลือกจ่ายได้นานถึง หกสิบ เดือนด้วย แล้วส่วนตัวเนี่ยก็ได้มาแล้วนะที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาท แถมได้ของแถมกลับมาด้วย นึกถึงเงินนะครับ นึกถึง tanoilanyai channel นะครับ เงินกู้ดีๆเนี่ย ตัวนี้สมัครผ่านเว็บไซต์ ก่อนอื่นคุณจะต้อง add ไลน์เข้าไปหาเขาซะก่อนนะ จากนั้นเนี่ยเขาจะมีเว็บไซต์คอยให้บริการคุณ ถ้าคุณอยากจะได้เงินเอาไว้ใช้จ่ายหรือว่าใช้ฉุกเฉิน ค่าอะไรก็ตามเนี่ย คุณเห็นแล้วคุณก็ต้องเลือกนั่นแหละ และที่นี่ก็คือสินเชื่อ เอ ทู นะ ซึ่งเขาจะยอมให้คุณกู้เนี่ย ณ ตอนนี้ที่เห็นคือยอดอยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่น บาท คุณก็เลือกส่งไปเลย สี่สิบแปด เดือนนะ ตกเดือนหนึ่งก็ สี่พันห้าร้อย บาท หกสิบ เดือนก็ตก สามพัน กว่าบาท หากคุณสนใจจะกู้เงินเนี่ย คุณจะต้องเข้าสู่กระบวนการลงทะเบียนแล้วก็ยื่นขอสินเชื่อ ก็ใช้เวลาประมาณ แปด part นะ เสร็จแล้วเนี่ยคุณจะเห็นเป็นหน้าตาแบบนี้ ยอดเงินสดที่คุณเห็นอยู่นี้เนี่ยเขาอนุมัติมาต่ำกว่าที่เขาได้บอกไว้เนี่ยเพียง หนึ่งหมื่น บาท อนุมัติมาจริงเลยนะ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาท พอคุณเห็นเงินแล้วเนี่ยก็อยากจะถอนเงินสดออกมาใช่ไหม ที่ไหนได้เนี่ยเขาก็มีขั้นตอนอีกนะ มันเป็นปกติเลยที่วงเงินที่คุณเห็นนั้นจะถูกระงับไว้ก่อน แล้วก็ไม่สามารถจะสั่งจ่ายได้ จนกว่า จนกว่าคุณเนี่ยจะเข้าสู่ระบบผ่านเว็บไซต์ของเขา หรือลิงก์ที่เขาส่งมาให้นั่นเอง ชื่อลิงก์ที่จะส่งมาก็คือ money service loan dot com หากคุณไปพิมพ์ค้นหาใน Google เนี่ย คุณไม่สามารถเข้าถึงเว็บไซต์นี้ได้นะ เพราะว่ามันเป็นลิงก์เฉพาะผู้โชคดีเท่านั้น จากนั้นเมื่อคุณคลิกลิงก์ไปแล้ว คุณก็จะต้องทำสามอย่าง ก็คือเข้าสู่บัญชีของคุณอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็เข้าไปที่ประวัติของฉัน จากนั้นเนี่ยก็ลงทะเบียนบัญชีธนาคารให้เรียบร้อย และทั้งหมดนี้ก็คือ skill เดิมๆเลยนะ ถามว่า skill อะไร ก็ skill ของสินเชื่อปลอมๆนั่นแหละคุณ คุณถูกหลอกแล้วล่ะ คุณเนี่ยจะได้เงินของเขาก็ตอนที่คุณจะต้องมีรหัส โอ ที พี จากเขา และเงิน หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาทเนี่ย คุณจะได้ไหม บอกเลยว่าคุณไม่ได้นะ เพราะว่าเงินในบัญชีของคุณนั่นแหละ ที่เขาจะได้ไปหมดเกลี้ยง กู้เงินคุณก็ไม่ได้เงินนะ แถมจะโดนดูดเงินเนี่ยหมดเกลี้ยงบัญชีซะอีกด้วย ปกติเนี่ยก็ไม่ได้มีเงินอยู่ในบัญชีอยู่แล้ว ไม่งั้นก็คงจะไม่มาหากู้เงินกันหรอก การที่เขาทำแบบนี้เนี่ยทำให้เดือดร้อนซ้ำไปอีกนะ หากคุณเองไม่ต้องการจะดำเนินการอะไรต่อเนี่ย มันก็จะก่อกวนคุณนะจนจิตตกจนเครียด ซึ่งก็จะทำแบบนั้นน่ะสักพักหนึ่ง ทีนี้คุณก็จะประสาทกินไปหลายวันเลยนะ หากคุณพลาดไปแล้วเนี่ยเรียกร้องอะไรกลับคืนไม่ได้แล้วนะ แล้วตอนนี้สิ่งที่คุณจะต้องรีบทำให้ได้ ก็คือว่าไปทำบัตรประชาชนใหม่ซะ แล้วก็อายัดบัญชีธนาคารทั้งหมด นั่นแหละ ส่วนเบอร์มือถือที่มันโทรหาคุณได้ หรือว่าคุณได้ลงทะเบียนไว้กับมันแล้วเนี่ย คุณก็ติดตั้งแอป Whoscall มาเลยนะ เอาไว้สแกนเบอร์โทรศัพท์หรืออะไรต่างๆเนี่ย แล้วคุณก็บล็อกเบอร์พวกแก๊งนรกได้ทันที
ขอให้ทุกคนโชคดีมีเงินใช้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ